Lomsak Lomsak Thailand Only
เย้
ได้ ตา สองสององค์เนี่ยยังยังต่ำยังต้องได้สามร้อยหลาย หลายองค์นี่สิ
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะฮะกับชาญบีบีเฟ่นะฮะ ใน Lomsak Thailand Only นะฮะ วันนี้ผมก็ มา ตั้งโต๊ะแล้วฮะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะฮะวันเสาร์ก็ คนก็จะเยอะ จะเยอะหน่อยนะครับ นี่เป็นวันเสาร์นะครับก็จะมี ทั้ง พ่อค้าแม่ค้านะฮะ มา ดูพระส่องพระกันนะฮะจับพระแล้วก็ ซื้อขายกันในบริเวณแถว หน้าวัดโรงเรียนศรีมงคลนะครับ เนี่ยอยู่ข้างกันผมก็จะไป สัมภาษณ์เพื่อนที่ว่า เป็นลุงเป็นน้าอะไรเงี้ยเป็นพี่อะไรเงี้ยครับก็จะมาขายพระแล้วก็รับซื้อพระกันที่นี่นะครับ เป็นพระเครื่องนะครับ เอ่อ
เมื่อวานเมื่อวานเขามาตาตาใสอ่ะ
ก็จะมี คนในละแวกนี้นะฮะมาส่องพระกันนะครับ ส่องดูแล้วก็
อืมใช่
มาจับแล้วก็มาซื้อมาขายกันที่นี่นะฮะดูลุงคนนึงนะฮะซึ่งมาไกลมากนะฮะ <laughs> มาจากไหนนั้นเดี๋ยว
เอธิโอเปีย
ผมจะพาไปสัมภาษณ์ครับ
เอธิโอเปียครับ
นี่ครับ สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่นะแล้วลุงเนาะ
ลุงมันจะแก่ไปดิ
อันนี้มาจากที่ไหนครับนะ
อันนี้มาจากนครสวรรค์ปากน้ำโพ
อืม มาจากนครโอ้โปรโมทขายหินอ่อนด้วยนะฮะนี่ฮะ
ขายหินอ่อนนะครับ เออนะ เห็นเบอร์โทรข้างรถนั่นเด้โอ้โหเห็นจะช้านะ
นี่ อ่าช้าแล้วช้าละช้าละมาที่นี่ได้กี่ครั้งกี่รอบแล้วครับเนี่ย
มาประจำเลยครับ
อืม
เดือนหนึ่งก็มาสองครั้งครับ
อ๋อครับ แล้วมานี่มาพอพอได้บ้างไหม
ได้
ได้เลยครับ
ของผมขายดีของผมขายดี สินค้าขายดีอันดับหนึ่ง
ขายดีนะฮะ อันนี้ก็คือเอ่อลุงอ่อนนะฮะลุงอ่อนก็อัธยาศัยดีครับสนุกตลกดีนะฮะ หัวเราะได้ทั้งวันฮะอยู่คนเดียวก็หัวเราะนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้ก็พี่ชายผมเองนะฮะ สู้กันทุกวันนะสู้กันทุกวันมากันทุกวันฮะตายกันไปข้างนึงฮะ
นี่เมียเยอะมา
ไม่ได้เป็นพันไม่ได้เป็นหมื่นก็ขอได้ร้อยสองร้อยก็พอ
อ้าว โอ้นี่
นะครับลุง
อันนี้พระเอกหนังเอกนะครับกำลังจะเข้า
โอ้
เข้าคัดตัวอยู่
แล้วอีกข้างๆผมนะฮะข้างๆผมก็เป็นเอ่อ เป็นหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ ฮะ ก็เพิ่งมาเจอกันนะครับ ผมก็เพิ่งเข้าวงการเนาะ <laughs> ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์โต๊ะข้างๆผมอีกอ่าคนหนึ่งนะเป็นหญิงสาวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอะไรแปลกๆจะแปลกหรือไม่แปลกนี่ทึ่งแน่นอนครับ นะฮะ อันนี้คืออะไร
จำก็
ว้าว นะฮะ นะฮะ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรลุง
หลัด
ปลัดนะฮะ ไม่ใช่ปลัดอำเภอนะฮะปลัดขิกนะขิกนะครับ
มหาประหลัดขิก
นี่ฮะ
ใหญ่สุด
ใหญ่สุดนะฮะ อันนี้กี่กี่นิ้วเท่าไหร่ครับ
โอ้นี่ เกือบฟุต
เกือบฟุตนะฮะ
ความใหญ่สามนิ้วครึ่ง
ครับผม หญิงใดได้ไปครอบครองถือว่า
โชคดีมหาเฮง
โชคดีมหาเฮงนะฮะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะ มีความสุขนะฮะ กับปลัดขิกนะฮะ Yeah, yeah. <laughs> ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เขาเลยนะฮะ
เขาเรียกเอา
เนี่ยฮะ อันนี้โต๊ะข้างๆผมนะครับ ก็จะมีพี่ <laughs> พี่สาวนะฮะมา <laughs> นานๆมาทีนะฮะ <laughs> ฮ่านะฮะ อันนี้พี่มายังไงแบบไหนครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย
ก็มาขายพระก็มาขายพระนี่
ครับผม ไม่น่าถามเลยว่ามาขายพระ <laughs> ก็มาขายพระนี่
มาขาย มาขายพระนี่เลย
ผมนั่งอยู่นี้ก็ มาเป็นแรมเดือนนะมากับทุกวันนะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นพี่เขานะ ก็มา
แต่ก่อนมาบ่อยแต่ก่อนพี่มาบ่อยมาทุกอาทิตย์เลยอะ
อ๋อ มาบ่อยนะฮะ
แต่เดี๋ยวนี้มันเงียบๆก็เลยไม่ได้มา
อ๋อ ครับผม <laughs> นะฮะ แล้วพี่มาจากไหนครับ
พิษโลกค่ะ
มาจากพิษณุโลกเนาะ มา จากบ้านไหนครับ พิษณุโลก
อยู่ในเมือง
อ๋อ เป็นคนในเมืองนะฮะ เมืองพิษณุโลกนี่เองนะครับ วันนี้มา เอ๊ะเห็นแบบแวบๆสองคนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สองคนมากับ
เพื่อน
อ๋อ นู่นนะฮะ มากับอีกคนนึงนะ เป็นหญิงสาวเหมือนกันนะฮะ เป็นพี่สาวเหมือนกัน มากันสองคนนะครับ ก็ นี่นะฮะในแผงพระของพี่เขาก็จะมี จะมีอะไรหลาย ๆอย่าง
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
อะไรนะฮะ
ไม่ต้องถ่ายแล้วมีแต่พระย่อย
<laughs> พระอะไรก็คือพระนะครับพี่ อะไรก็ดูก็ดูดีหมดนะครับ ขอให้เป็นพระนะฮะ ก็ มีพระที่ดีนะฮะนานๆมาทีมาเจอกันก็ <laughs> อยากจะสัมภาษณ์พี่เขานะฮะไม่ว่าโต๊ะด้านซ้ายด้านขวานะฮะอ่าฮะอันนี้คือขาประจำนะ <laughs> มาอีกแล้วนะขาประจำของเรานะฮะ <laughs> มาก็ผ่านไปผ่านมาก็ดูแบบ ทุกวันนะฮะ <laughs> ซื้อทุกวันนะฮะ นะฮะผมชื่อชาญครับ ชาญเบบี้เฟนฮะ ติดตามช่องผมด้วยนะฮะ
ช่องไหนเนี่ย
ช่อง Lomsak Thailand Only นะฮะ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
จ้า
ตอนนี้ก็อยู่หน้าวัดอ่าวัดศรีมงคลนะฮะ อ่าเมืองเทศบาล Lomsak นะครับอำเภอ Lomsak จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ อ่าผมจะพาไปดูข้างๆถัดไปนะฮะ ตามผมมานะครับ กับชาเบบี้เฟส <laughs> Follow me ครับ นี่นะ นี่ก็จะมีจะมีป้ามา เป็นผู้หญิงนะมา <laughs> มาวางแผงพระนะครับ มีแต่สวยๆอย่างนั้นนะฮะ เขาว่าขายพระเขาว่า รับเช่าพระนี่นะฮะ จะสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองนะฮะ นี่นะฮะไม่รู้เจ้าของมาเลยนะ
ไอ้ขุนแก้สายไม่ไปจริงๆเมื่อวานเนี่ย
โอ้โห ผมนึกว่าไปไหนเจ้าของ เจ้าของตัว มาเจอน้าแกอีกนะฮะ กินข้าวอยู่นะฮะไม่รบกวนนะครับ นี่ฮะขาประจำมาแล้วครับน้องต่อของเรานะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยพยันตรายทั้งปวง
เอาตัวอย่างไหน
ไม่สดครับเดี๋ยวไปทำคลิปนะฮะ
แพง
อ๋อ ทำเลยพี่จะได้ดังๆหน่อยหน้าวัด
โอ้โหดังแน่นอนนะฮะ ต่อ confirm นะครับ
เออ
นี่นะ
ว่าได้แล้วรีบไปห้ามให้ใครดู
โอ้โห ฮะ
เฮงๆรวย
เฮงเลยนะฮะ สวัสดีครับ
ครับ
นี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก พิษณุโลก
พิษณุโลกนะฮะพิษณุโลกสองสามคนแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้เป็นไงครับ จับเงินเฮงๆโอ้ได้ร้อยเดียวนะฮะ
ไม่ได้ ยังเพิ่งได้ร้อยเดียว
อีกชั่วโมงสองชั่วโมงนี้ได้เป็นหมื่นนะ
สาธุสมพรบาท
<laughs> ครับ ก็จะมีตรงนู้นนะฮะตรงนู้นยาวไปเลยนะฮะเข้าทางนวัดนะฮะ วันนี้คน คนเยอะมากเลยนะมา ตลาดนัดพระนะครับ พระเครื่องนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูต่อ นี่ก็จะมาถึงอีกโต๊ะนึงนะฮะเป็นแผงยาวเลยนะครับ <laughs> เจอกับพี่ชัดอีกแล้วนะฮะ พี่ชัดทั่วไทยในหล่มสักนะครับ <laughs> รอซื้อรอขายแถวนี้นะฮะโอ้โหอันนั้นก็จะวางแบบท้ายกระบะเลยนะฮะ สุดยอดครับ นี่ฮะ เป็นกองเลยนะฮะ ว้าวอ๋อนะฮะ เราก็มาอีกแผง อีกแผงนึงนะฮะ มาดูเรื่อยๆนะฮะ ยาวมากนะครับยาวมาก นี่ฮะ เจอน้าแกอีกนะฮะ
เปิดแผงแล้วครับ
เปิดแผงแล้วนะได้ยี่สิบบาทแล้วฮะเหมือนได้สองหมื่นเลยนะฮะ <laughs> เจออีกแผงนึงนะฮะ นี่น้าแกก็มาบ่อยนะครับ เป็นไงครับวันนี้
อืมใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้นะฮะ ใช้ได้นี่ก็คือแบบว่า ไม่ต่ำกว่าหมื่น
ได้เรื่อยๆได้
ได้เรื่อยๆนะฮะ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนฮะรุ่นเอ่อ เอ่อคุณลุงคุณตาก็จะมีนะฮะมาดูมาแชร์พระกันนะฮะ ฮะ แล้วก็จะเป็นอีกฝั่งนึงนะฮะที่ผมจะไปเดี๋ยวผมตอนนี้ผมก็เอาตรงนี้ก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยกลับกันครับ
เนี่ยเป็นข้างในชั้นนึงเป็นเงิน มันหัก
นี่ฮะ
เขาเอาปอก
สวัสดีครับ
สวมเข้าไปอีกที
นะฮะก็
ผมเอาออกไม่ได้ ผมอยากออกอย่างเวลาไปใส่กรอบแล้ว
น้าเขา ลุงเขาก็จะมาส่องพระดูพระกันครับ นี่ก็จะเป็น เป็นเนื้องาแล้วเปล่าครับ
งาครับ
อ๋อเป็นเนื้องาแล้วฮะ
อ่างากระเด็น
ครับผม นะฮะ <laughs> มาเจอพี่ลึกลับอีกแล้วนะ <laughs> ผู้ไม่เผยนามนะ <laughs> ปิดหน้าปิดตานะฮะ <laughs> ยังไม่กลับเลยพี่ อ๋อเรื่องว่าจะไม่พูดกับผมแล้วอ๋อเรื่องว่าจะไม่พูดกับผมแล้ว <laughs> โอเคครับโอเค ก็อย่างที่บอกครับ ผมจะมาจะพามาดูกับอ่าคู่หูดูโอมาด้วยกันนะฮะมาจากพิษณุโลกนะฮะเป็นหญิงสาวนะครับเป็นพี่สาวนะครับ มาดูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาจากพิษณุโลกนะฮะมามาด้วยกันพร้อมกันนะฮะกับพี่คนเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ แล้วปกติไปลงที่ไหนครับเนี่ย
ส่วนมากจะไม่ค่อยวางนานๆจะมาทีนึงค่ะ
อ๋อนานๆมาทีนะฮะ แล้ว นานๆมาทีนี้ เดือนนึงมากี่มากี่ครั้งครับ
ไม่แน่ไม่ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนไม่แน่ใจนะฮะก็ แล้วมาแต่ละรอบนี้ พอได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
อ๋อได้อยู่นะฮะ
ได้ได้ได้
นะฮะก็จะมี พระ หลายรูปแบบนะครับ มีหลายรูปแบบ
ถามถามว่าได้อะไรคะได้ได้เงินหรือได้ผู้ชาย
<laughs> ได้ผู้ชาย <laughs> โอ้
ถ้าได้ผู้ชายคงไม่ได้อะถ้าได้ผู้ชายคงไม่ได้อะ
ได้สะสมครับ ต่อหน้าพี่นี่ก็เป็นผู้ชายครับ <laughs> ก็แซวๆกันไปนะฮะ
อ่า บรรยากาศดีค่ะลม
ครับผมขอบคุณครับ <laughs> ก็ช่วยติดตามผมด้วยนะฮะผมชาญบีบีเฟสนะจาก Lomsak Thailand Only นะฮะ
อ่า
ติดตามผมด้วยนะครับ
ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวคุยหลังไมค์นะฮะ
อ่า
ก็จะมาเรื่อยๆนะฮะมานั่งโต๊ะดีกว่าฮะมากลับมานั่งโต๊ะพระพระผมเอง <laughs> อันนี้ของผมนะฮะ นะฮะมีแค่นี้แหละครับ สำหรับวันนี้นะก็ ผมชาญบีเฟสนะจาก Lomsak Thailand Only นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะฮะ ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ